สวยงามเลยครับผม คันที่ใช้ก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ครับ รอกก็ ทาทูล่า เอฟ วี ฮะ สุดยอดครับ หลุดไปสี่วันนี้ ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย ก็นะ เป็นเกมกีฬาครับผม มีหลุดบ้างได้บ้างครับ ประมาณนี้แหละครับ รสชาติเราจะเก่งกว่าปลาทุกตัวบนในคลองก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็มีผู้ชนะก็ต้องมีผู้แพ้เป็นธรรมดาครับผม ชลินมิกเซอร์ครับ วันนี้ชลินมิกเซอร์มาหมายใหม่ครับ เป็นฝายล่างนะครับ ที่จะไปไหนเนาะทางนี้ ไปว่องหินแล้วแหละนะ เมื่อวานเราเล่นฝายบนจากนี้ไป วันนี้เราเล่นฝายต่ำลงมาอีกนิดนึง <coughs> จริงๆฝายบนก็ยังมีปลานะพี่น้องนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราไปตกบ่อยๆเนี่ย ปลาก็จะจำได้นั่นเองนะ ปล่อยมันลืมๆไปก่อน ส่วนคนอื่นจะไปตกซ้ำที่เราก็ไม่เป็นไรนะ ก็ปลาจะได้เก่งๆนะ จะได้ฉลาดฉลาด <laughs> เอาครับ เดี๋ยวตกเนี่ย มีตัวหรือเปล่าไม่รู้ฮะ เหยื่อเจ็ดกรัมครับผม ตีๆไปเถอะ มีตัวมันกัดเองแหละ ประมาณนั้นนะครับ แดดแรงผมว่านะ มันไม่ค่อยอยู่หรอก ที่แบบเนี้ย วิเหี้ยกัด ไม่ทันได้มอง ปิดเลยเย็ดแค่ กัดแล้ว ยังไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ย ใหญ่ด้วย กัดไม่ทันได้มองไง จริงเราไม่ต้องส่งนะ ถ้ามันกัดแบบนี้มันดึงไปเลยอ่ะ เออกู อย่างว่านะหมายใหม่ ตื่นเต้น ตื่นเต้น หมายใหม่ มีตัวด้วย เอาฮะ คงไม่กัดแล้วแหละ เจ็บปากแล้วมั้งไม่อยู่ ไม่ไม่อยู่ก็ไม่รู้ เฮ้ย ปลาเยอะว่ะ คลองสายนี้เอาได้เว้ยเฮ้ย กัดสองรอบแล้วฮะกัดไปแล้ว ไม่กัดแล้วตีตื้อ มีกัดเลยนะ กัดไม่โดน ไม่ค่อยแม่นเลยเฮ้ย กัดต้องกัดเต็มเต็มเป็นเป็นกบกระโดดมันจะ ต้องลองกัดเต็มเต็มนะ สายสั้นครับเพื่อน เมื่อวานขาด วันนี้ก็ขาดอีก ก็เลยเหลือสายใน spool แค่นี่ฮะ สิบห้าเมตร ถึงหรือเปล่า นี่ฮะ <laughs> สายจะใส่ได้แค่ ห้าสิบเมตรนะฮะ เพราะไม่อยากใส่ร้อยเมตรหนัก ตีไม่ออก ถ้าให้ดีต้องซื้อ spool แต่งมาใส่ ปิดกล้องแล้วหมานเลยฮะ ไอ้ <laughs> ที่เปิดกล้องเราได้ถ่ายแค่ช็อตปลากัดไม่โดนนะ <laughs> นี่คือ กัดโดน โอเค ปิดกล้องแล้ว แล้วไม่ไม่ต้องถ่ายรูปปลาได้ชิบหายเลยครับผม เมื่อวานขาด วันนี้ก็ขาดอีก ก็เลยเหลือสายใน spool แค่นี่ฮะ สิบห้าเมตร ถึงหรือเปล่า นี่ฮะ <laughs> สายจะใส่ได้แค่ ห้าสิบเมตรนะฮะ เพราะไม่อยากใส่ร้อยเมตรหนัก ตีไม่ออก ถ้าให้ดีต้องซื้อ spool แต่งมาใส่ ไซส์ cast ครับ โอ้โห สวยครับ เฮ้ย เฮ้ยกัดครับ วิดครับ โอ้ วิดครับ ถ่ายเปล่าถ่ายอยู่ โอเค กำลังหันไปดูมอไซค์ฮะ เหี้ยกบด้วย โอ้โห ใหญ่ครับ โอ้โห กำลังหันไปดูมอไซค์ แต่เมื่อกี้ที่ขาดข้างบนว่าผมว่าไซส์นี้แหละเพราะว่าเสียงกัดมันแน่นๆเหมือนกันเลย โอ้โห หันดูมอไซค์มอไซค์มา เย็ดเค สวยงามเลยครับผม คันที่ใช้ก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ครับ รอกก็ ทาทูล่า เอส วี ฮะ สุดยอดครับ หลุดไปสี่วันนี้ ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย ก็ นะ เป็นเกมกีฬาครับผม
ถ้าตายใส่ใส่หยอดเกลือหยอดอะไรเหมือนที่บ้าน
โอ้นะครับ
ทำเอง
ขอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็จะให้
ไหลศอกเลย
ให้เชฟเปิ้ลนะครับ เป็นคนทำอันนี้จะทำยังไงฮะทำนึ่ง
เขาใช้สอบมึงก็ผ่านไหลที่อาจ
นึ่งกินกับเห็ดเนี่ยนะครับ โอ้โหจะไปล้างใหม่ โอ้ย แบบว่าอยู่ไร่อยู่นานะครับ กับบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา แบบเครื่องไม้เครื่องมือก็
เจ้าต้นเท่าไหร่
หาทำมาเป็นหม้อนึ่งนะครับ แต่ว่าเราไม่มีตะแกรงมันใช่ไหมเราก็ใช้หม้ออะไรนะกระทะของหมูกระทะ มาเพื่อ ทำเป็นหม้อนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะโอ้โห ตัวเดียวเต็ม หลุดไป สองสามตัวแหละไซส์เนี้ย สุดยอด ด้วยไหมครับ โห รู้สึกว่าจะเต็มกระทะเลยครับผม
จะได้ไหมครับ
แต่โอ้มันไม่สุกนะเราเลยเปลี่ยนหม้อ สุกแล้วเนอะพี่ว่านะ ปลาปลาก็อ่อนแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห เสร็จแล้วครับผมปลาช่อนนึ่งเห็ด ฟางครับผมโอ้โหเดี๋ยวลองลอง เรียบร้อยครับผมเมนู
โดนแบนแล้วเจ๊
ดูครับ เนื้อหวานมากเลย นี่การันตีโดยพี่กล้วย พี่กล้วยบอกอร่อยมาก
อร่อย ปลามันสด
นี่ครับ ปลาสดครับสดๆเพิ่งได้เมื่อกี้ทำเมื่อกี้เลยครับเนี่ย ก็ เห็ดน้องก็ซื้อมาแบบเหมือนรู้ว่าเราได้ปลาเลยนะ เหมือนนัดกันมาเลยครับผม นี่น้ำจิ้มแจ่วโดยเชฟอัดนะครับ อือหือ เชฟบัตถ่ายหน่อยครับ ครับปลาครับ ครับ หวานแน่นอนครับ เยี่ยมครับเดี๋ยววันหน้าถ้าอร่อยวันนี้เดี๋ยวตกอีกครับขอบคุณที่รับชมครับเจนมิกเซอร์ครับสวัสดีครับโอ้ยถึงปลาช่อนจะหมดนะครับถึงปลาช่อนจะหมดแต่เรายังมีหมู หมูย่างโอ้โหหนังกรอบเลยครับโดยเชฟโรด
สลับกล้องสลับกล้องมาตาม
โอ้สุดยอดมากเลยแหม
เยอะ
แม่
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แล้วเดี๋ยวไม่ได้ตังค์
ดูนะ
ลิขสิทธิ์หรอก
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะกินบ้างไง
อืม อร่อยครับอร่อยเชฟโรดของแท้แน่นอน
ผ่านผ่าน
สวัสดีครับเทนิมิกเซอร์ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม